คนพาลนั้นก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย บัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย ถ้าคนพาลบ่มีกรรมเป็นเครื่องหมายแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าคนพาลนั้นเป็นอย่างใด ถ้าบัณฑิตนั้นบ่มีกรรมเป็นเครื่องหมายแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าบัณฑิตนั้นเป็นอย่างใด การคบหาหมู่เป็นคนพาลนั้นมีแต่ขาดทุน การคบหาบัณฑิตนั้นมีแต่การได้กำไรในชีวิต ฉะนั้นเฮาควรแท้ที่จะทำตนให้เป็นบัณฑิตและก็คบหาแต่บัณฑิต เฮาก็จะเป็นคนที่มีความสุขได้ในปัจจุบันและอนาคตนั่นเองก็ขอเจริญศีลเจริญพรทั้งออกตนญาติโยมทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองธรรมะก่อนนอน วันนี้อาตมาก็จะได้นำหลักธรรมมากล่าวสู่ออกตนญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง ว่าด้วยหลักธรรมที่เอิ้นว่าคนพาลและบัณฑิตนั่นเอง ว่าธรรมอันใดที่เฮ็ดให้คนพาลและบัณฑิตนั้นมีความคือกัน และธรรมอันใดที่เฮ็ดให้คนพาลและบัณฑิตนั้นมีความแตกต่างกัน ก็เฮามาฟังนำกันเลยในที่นี้สิ่งที่คนพาลและบัณฑิตนั้นมีความคือกันนั้น หมายถึงคนดีและคนชั่วนั้นมีความคือกันนั้น หนึ่งก็คือมีการเกิดเป็นธรรมดาเหมือนกัน ทั้งคนพาลและบัณฑิตนั้นย่อมมีการเกิดเป็นธรรมดา สอง คนพาลและบัณฑิตนั้นย่อมมีความแก่เป็นธรรมดาคือกัน สาม คนพาลและบัณฑิตนั้นย่อมมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเหมือนกัน และประการที่สี่ คนพาลและบัณฑิตนั้นย่อมมีความตายเป็นธรรมดาเหมือนกันนั่นเองนะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนพาลและบัณฑิตนั้นมีความคือกันส่วนสิ่งที่คนพาลและบัณฑิตนั้นมีความแตกต่างกันนั้นคือการกระทำนั่นเองเอาตัวอย่างทั้งหลาย ฉะนั้นการกระทำนั่นก็คือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจที่มีความแตกต่างกันคืออย่างใด ในที่นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าคนพาลก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย บัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายนะ ถ้าคนพาลบ่มีกรรมเป็นเครื่องหมายแล้ว เฮาทั้งหลายก็จะบ่ฮู้ว่าคนพาลนั้นเป็นอย่างใดนะ ก็ย้อนว่าคนพาลนั้นย่อมมีการกระทำนั่นแหละเป็นเครื่องหมาย เฮาจึงฮู้ว่าคนนี้เป็นคนพาลนะบัณฑิตนั้นก็เช่นเดียวกัน ก็เพราะว่าบัณฑิตนั้นก็มีการกระทำเป็นเครื่องหมาย เฮาจึงฮู้ว่าบุคคลนี้เป็นบัณฑิตนั่นเอง นั้นเฮามาเบิ่งว่าเครื่องหมายของคนพาลคืออย่างใด พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าคนพาลน่ะจะมีการคิดแต่สิ่งที่ชั่วๆนะ ทั้งเว้าจาก็จะเว้าจาแต่สิ่งที่ชั่วๆ ถึงมีการกระทำก็จะกระทำแต่สิ่งที่มันชั่วๆอย่างนี้ และก็เป็นคนที่อกตัญญูอกตเวทีนั่นเอง นี่คือเครื่องหมายของคนพาล ส่วนเครื่องหมายของบัณฑิตก็คือคิดแต่เรื่องดีๆนะ เว้าจาแต่สิ่งที่ดีๆ กระทำแต่สิ่งที่ดีๆ และก็เป็นคนที่กตัญญูกตเวทีต่อบุคคลผู้มีคุณ นี่คือเครื่องหมายของบัณฑิต นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าคนพาลและบัณฑิตนั้นมีความแตกต่างกัน ก็คือการกระทำนั่นเองนะ คือคนพาลนั้นจะพอใจในการค้า สรรเสริญในการค้า หรือว่าส่งเสริมไปกับการค้าอย่างนี้ หรือชักชวนไปในการค้า ການລັກ ການพูดผิด ການເວົ້າຕົວ ການດື່ມນ້ຳເມົາຫຍັງກໍເຊັ່ນດຽວກັນ คนพาลนั้นจะมีการที่พอใจในการกระทำสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ส่งเสริม แล้วก็สรรเสริญ แล้วก็ชักชวน แต่บัณฑิตนั้นย่อมเป็นคนที่นะบ่พอใจหรือเป็นคนที่เว้นนะ เป็นคนที่เว้นหรือพอใจจากการเว้นนะในการกระทำ บ่ว่าจะเป็นการฆ่า การลัก การพูดผิด การเว้าตัว การดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนั้น บัณฑิตนั้นย่อมเป็นผู้ที่พอใจในการเว้นนะ สรรเสริญต่อบุคคลที่เว้นนะ แล้วก็ชักชวนให้เว้น แล้วก็กล่าวสรรเสริญนะ แล้วก็กล่าวสรรเสริญบุคคลที่เว้นนั้น บุคคลนี้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่เอิ้นว่าเป็นคนดีนะ ส่วนคนพาลนั้นเกิดในตระกูลใดย่อมเฮ็ดให้ตระกูลนั้นจิบหายไปได้ คนพาลที่เกิดในตระกูลใดย่อมเฮ็ดให้ตระกูลนั้นอยู่เป็นทุกข์ บ่ว่าจะเป็นมารดาบิดาย่อมเป็นทุกข์นะต่อลูกที่เป็นคนพาลนั้นนะ เป็นคนที่บ่ดีนั่นเอง เฮ็ดให้อ้ายเอื้อยน้องนั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์เนาะ เฮ็ดให้ญาติวงตระกูลหยังทั้งหลายนั้นเสื่อมเสียอย่างนี้ แล้วก็เฮ็ดให้ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีอยู่นั้นก็เสื่อมหายไปนะ เพราะว่ามีคนพาลอยู่ด้วย หรือว่าย้อนว่ามีลูกเป็นคนที่บ่ดีนั่นเอง ส่วนผู้ใดที่เป็นบัณฑิตเกิดในตระกูลใดนะ ย่อมเฮ็ดให้ตระกูลนั้นย่อมอยู่เป็นสุขนะ บ่ว่าจะเป็นมารดาบิดาก็ย่อมอยู่เป็นสุขนั่นนะ อ้ายเอื้อยน้องก็อยู่เป็นสุขอย่างนี้ คนที่อยู่อ้อมข้างหรือคนใช้คนงานก็อยู่เป็นสุข แม้แต่ญาติตระกูลหรือว่าวงตระกูลนั้นก็ย่อมเจริญรุ่งเรือง ย่อมแผ่กระจรไป ย่อมมีแต่คนกล่าวถึงว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลที่มีแต่คนดีอย่างนี้ ฉะนั้นคนพาลและบัณฑิตเนี่ยนะจึงมีสิ่งที่แตกต่างกันก็เพราะว่าการกระทำนั่นเองออกตนทั้งหลาย นั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วเราจะเข้าใจว่าคนพาลนั้นก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย บัณฑิตนั้นก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายคืออย่างนี้นี่เอง แล้วอีกในแง่มุมนึงคนพาลนั้นยอมกระทำบริหารให้ตัวเองนั้นให้ถูกติเตียนให้ถูกกำจัดให้ถูกเอิ้นว่าทำลายนั่นเอง แต่บัณฑิตนั้นยอมบริหารตนเองนั้นให้ถูกสรรเสริญนะ ให้ถูกกล่าวยกย่องอย่างนี้ได้ คือบ่บ่ให้ตัวเองนั้นกล่าวถูกติเตียนได้อย่างนี้ นี่เอิ้นว่าเครื่องหมายคนพาลและบัณฑิต คนพาลนั้นจะมีแต่ความอิจฉาริษยาคนอื่น บัณฑิตนั้นบ่มีความอิจฉาริษยาคนอื่น คนพาลนั้นมีความโกรธนะ แต่บัณฑิตนั้นบ่มีความโกรธ คนพาลนั้นคิดแต่ปองร้ายคนอื่น บัณฑิตนั้นยอมมีความเมตตาแก่คนอื่น คนพาลนั้นมีแต่กล่าวเพ่งโทษคนอื่นเป็นกำลัง แต่บัณฑิตนั้นยอมมีการบ่เพ่งโทษคนอื่นเป็นกำลัง มีการที่เป็นคนที่กล่าวสรรเสริญบุคคลอื่นอย่างนี้ คนพาลนั้นถ้าเว้าแล้วก็จะเว้าแต่สิ่งที่ชั่วของคนอื่นนะ เอิ้นว่าสรรเสริญแต่ความดีของตนเอง แล้วก็บ่กล่าวความดีของคนอื่นนี่เอิ้นว่าเป็นคนพาล เป็นวาจาของอาสัตตบุรุษ เป็นวาจาของคนพาล เป็นวาจาของคนบ่ดี ส่วนบัณฑิตนั้นจะกล่าวยกย่องความดีของผู้อื่นนะ จะกล่าวสรรเสริญความดีของคนอื่นนะ จะจะบ่กล่าวความบ่ดีของคนอื่นนะ หรือถึงจะกล่าวก็จะกล่าวเพียงน้อยเดียว แล้วก็จะกล่าวความบ่ดีของตนเองนะให้หลายนะ กล่าวความดีของตนเองนั้นน้อย นี่เป็นเครื่องหมายของบัณฑิตนั่นเอง ฉะนั้นให้เรารู้จุดนี้ออกตนเองทั้งหลายว่า คนพาลและบัณฑิตนั้นก็มีการกระทำแบบนี้เป็นเครื่องหมายนั่นเอง มีความแตกต่างกันอย่างนี้นี่เอง เมื่อคนพาลที่มีแต่การกระทำที่ชั่วอย่างนี้แล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนบัณฑิตนั้นมีแต่การกระทำดีทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วย่อมเข้าถึง ສູ່ສຸຄະຕິโลกสวรรค์ หรือว่าย่อมเข้าถึงภพอันดีหรือภพอันเกษมนั่นเอง ฉะนั้นนี่แหละเมื่อเฮาฮู้อย่างนี้แล้ว คนพาลนั้นเฮาบ่ควรเข้าไปใกล้เลย เฮาบ่ควรมีหมู่เป็นคนพาลเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าคนพาลนั้นจะซักชวนเฮาไปเสพแต่สิ่งที่เอิ้นว่าเป็นอบายมุขทั้งหกนั้น คือจะซักชวนให้เฮาไปเป็นนักเลงสุรา นักเลงเล่นการพนัน นักเลงเจ้าชู้ หรือว่าคบหาหมู่เพื่อนที่ชั่วร้าย และก็ซักชวนเฮานั้นไปเป็นคนเกียจคร้าน เป็นคนที่เที่ยวเฮฮาในเวลาวิกาลนะนะ เป็นคนที่ประพฤติในสิ่งที่บ่ดีบ่งาม แต่บัณฑิตนั้นซักชวนให้เฮานั้นไปประพฤติทิศทั้งหกนั้น บ่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูมารดาบิดา ด้วยการที่ประพฤติต่อบุตรภรรยา ด้วยการประพฤติต่อครูอาจารย์ ด้วยการที่เอิ้นว่าประพฤติดีต่อหมู่คู่ ประพฤติดีต่อเอิ้นว่าสมณพราหมณ์ทั้งหลายอย่างนี้ หรือว่าหัวหน้าต่อลูกน้องมีการประพฤติดีต่อกัน ฉะนั้นบัณฑิตนั้นจะซักชวนคนทั้งหลาย หรือจะซักชวนบุคคลนั้นที่มีหมู่เพื่อนที่เป็นบัณฑิตนั้นไปกระทำในทิศทั้งหกนี้ เอิ้นว่าหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์แบบนั่นเอง นั้นผู้ใดได้คบกับบัณฑิตแล้วย่อมอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เมื่อจากโลกนี้ไปก็ย่อมอยู่เป็นสุขในศาสนาหรือว่าในโลกหน้าอย่างนี้ ฉะนั้นการคบบัณฑิตนั้นมีแต่ได้กำไรบ่ขาดทุนเลย แต่บุคคลใดคบคนพาลนั้นมีแต่ขาดทุนในชีวิตนะ มีแต่ขาดทุนอย่างเดียวเลย หาความกำไรบ่ได้เลย ฉะนั้นเมื่อออกตนโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังธรรมที่เป็นคนพาลและบัณฑิตนั้น เฮาทั้งหลายนั้นควรแท้ที่จะทำตนบ่ให้เป็นคนพาลและก็เว้นจากหมู่เพื่อนที่เป็นคนพาลนั้น ควรทำตนให้เป็นบัณฑิต และก็คบหาแต่คนที่เป็นบัณฑิตนั้น ฉะนั้นเฮาทั้งหลายนั้นก็จะเป็นคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้อย่างมีความสุข ทรัพย์ที่บ่ได้เจริญก็จะเจริญ ทรัพย์ที่เจริญแล้วก็จะเจริญขึ้นไปอีก นั้นขอให้เฮาทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้มีปัญญาในการใคร่ครวญในจุดนี้และเอาไปนำใช้ให้เกิดประโยชน์ตนเองและประโยชน์คนอื่นนั้นด้วย ขอเจริญพร